บังแจ็คขุดคลิปกล่าวฟาดเบิร์ดแฟนแตงโมที่ผ่านมาให้แตงโมเลี้ยงมาตลอด ก่อนหน้านี้ทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ฝากคำพูดไปถึงเบิร์ดแฟนของแตงโมผ่านใน ติ๊กต็อก บอกว่าตนต้องการตามตัวในเบิร์ดเทคนิคแฟนของแตงโมอยากจะถามว่ายังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมเพราะไม่เคยออกมาแสดงความกล้าหาญเลยตลอดสามปีที่ผ่านมาอยากให้เบิร์ดเนี่ยออกมามันถึงเวลาที่ต้องออกมาแล้วขอบอกเลยว่าถ้าไม่มาก็จะให้ ดี เอส ไอ ไปเอาตัวมาจนได้เพราะวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเบิร์ดนั้นอยู่กับแตงโมที่จังหวัดภูเก็ตแล้วกระติกก็โทรหาแตงโมด้วยเบิร์ดก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไร ขณะเดียวกันหลังจากนั้นเบิร์ดก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ว่าตนเองนั้นพร้อมมากที่จะไปให้ข้อมูลกับทาง ดี เอส ไอ และได้ทำการโทรไปยัง ดี เอส ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดทางด้านของบังแจ็คก็ออกมาไลฟ์ใน ติ๊กต็อก เช่นเคยค่ะและมีการโชว์คลิปเมื่อครั้งที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่และแตงโมได้ซื้อของขวัญให้กับเบิร์ดในวันวาเลนไทน์เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ซึ่งบังแจ็คก็ตั้งคำถามว่าในวันวาเลนไทน์นั้นผู้ชายจะต้องซื้อของขวัญให้ผู้หญิงและยังบอกด้วยว่าทางด้านของเบิร์ดนั้นให้แตงโมเลี้ยง
ไม่ใช่ซูเปอร์ มันคือโทรศัพท์เครื่องใหม่
กล่องสุ่ม
แม่
อ่ะ
กล่องสุ่มเธอ
ง กล่องสุ่มอ่ะ
อ่ะทุกคน ใครดูแลใครอยู่ วันวาเลนไทน์ ผู้ชายต้องซื้อของให้ แฟนถูกไหมแต่ทำไมแตงโมต้องซื้อของให้มัน เออ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะว่าผมอะ ไม่ได้อะไรกับมันหรอกแต่ผมโมโหที่ มันเงียบมาสามปีแล้วไม่เคยออกมาพูดอะไรสักคำ ไม่เคยออกมาพูดอะไรสักคำ เงียบมาสามปีเพื่ออะไรครับน้องเบิร์ด แต่ผมไม่เคยเอาหลักฐานเกี่ยวกับเบิร์ดคุยกับแตงโมขอตังค์หรือขอจ่ายหนี้จ่ายนู่นและแตงโมโอนให้มันตลอดจ่ายให้มันตลอดผมไม่เคยออกมาโจมตีผมผมไม่เคยออกมาพูดว่าแตงโมให้อะไรมันไปบ้าง แต่รอบนี้ที่เหลืออดเพราะว่า มันไม่ออกมาช่วยอะไรเลย แต่ล่าสุดโพสต์ ไอ จี Story ว่า ดี เอส ไอ ไม่ได้เรียกตัวผมผมจะไปได้ไงครับเขาไม่จำเป็นต้องเรียกมึงมันไม่ใช่หมายเรียก เขาขอความร่วมมือมึงเป็นคนที่อยู่กับแตงโมคืนสุดท้ายก่อนที่แตงโมบินไปกรุงเทพไปขึ้นเรือลำนี้ ถูกไหมทุกคน แล้วตัวเบิร์ดต้องเป็นคนที่เป็นพยานคนแรกเลยว่าแฟนผมอะไปทำนี่ทำนู่นทำนั่น
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ